สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เค เค Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมผมมาตามหาควายงามที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปดูอนาคตพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเลยนะครับผมเจ้าอนาคตพ่อพันธุ์อยู่ตัวเนี้ยอยู่ที่เมืองสระบุรีนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากกดติดตามเพิ่มไปที่ทั้งหมดช่อง เค เค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมกันเลยนะครับผมว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นลูกใครมาจากไหนนะผมเหล่ากอเขาเป็นยังไงผมบอกเลยนะครับผมหล่อมากเลยตัวเนี้ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง เค เค Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมพาทุกคนพี่น้องทุกคนมาตามหาควายงามเมืองสระบุรีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่คอกควายงามพอยอดมณีนะครับผมอยู่ที่แถววัดหนองจักรนะครับผมอยู่สระบุรีเรานี่เองนะครับผมอำเภอเมืองสระบุรีนะครับผมคอกนี้นะครับผมคือผมติดตามมาทางสื่อโซเชียลนะครับผมเห็นอยู่ หนึ่งตัวนะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์คือแบบว่าหล่อมากเลยนะครับผมผมพาทุกคนมาตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่คอกเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปชมเจ้าขุนพร้าวเลยนะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์ซึ่งแบบว่า หล่อมากเลยตอนนี้ แล้วก็ใหญ่มากเลยนะครับผมไปแล้วเราไปชมกันเลยนะครับผม พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ๋อผมไก่ครับ
พี่ไก่
ครับ
อืมชื่ออันนี้ชื่อฟาร์มชื่อฟาร์มอะไรนะพี่ขออีกทีครับผม
ควายงามพอยอดมณีครับ
ควายงามพอยอดมณี
ครับ
อืม พี่พี่ไก่นี่เลี้ยงมานานยังครับพี่
ผมเพิ่งเลี้ยงได้สองปีกว่าเอง
อืม
เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงกันเพิ่งอะไรกัน
เพิ่งเริ่มนี่คือหมายถึง
อืม
เริ่มพี่เริ่มเลี้ยงที่สระบุรีเลยเหรอครับผม
ใช่ครับ
อืม
เพิ่งมาชอบกันได้สองปีกว่าเนี่ยครับ
แล้วไปยังไงมายังไงครับพี่ถึงถึงได้มาชอบควายงามครับพี่
ก็มันแบบ ยังไงเห็นเขา เห็นเขาชอบกันอะไรกันเราไปดูศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ย อืมก็เลยเราก็เลยแบบว่า คือศึกษาไปเรื่อยไปอย่างเงี้ยแล้วก็ก็คือแบบว่าพอไอ้นั่นปุ๊บเราก็หาเที่ยวดูนู่นเที่ยวดูอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบหลงหลงไหลไปเลยใช่ไหมครับพี่
อืม หลงไหล ครับ
แล้ว เริ่มต้นแล้วพี่พี่ไก่เริ่มต้นพี่ ไปไปนำควายเข้ามานี่เริ่มจากกี่แม่กี่ตัวเหรอพี่
ผมนำควายจากพี่น็อตเพชรก้านรงค์ครับไปหาพี่น็อตศึกษากับพี่น็อต
อืมศึกษากับ พี่น็อต
ครับ
อืม
พี่น็อตเพชรก้านรงค์
ก็คือก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มนำเข้ามาเหรอพี่
ใช่ ใช่ครับ
ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงนี่พี่ศึกษามานานไหมครับพี่
ไม่นานเลยปุบปับก็เอาเลยชอบก็คือเอาเลยอะไรเงี้ย
ก็คือ
อืม
ใจรักใจมันชอบใช่ไหมครับพี่ก็เลยเริ่มเลย
อืมใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เราอยู่กับเจ้าขุนพร้าวที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับพี่
อืม
คือเป็นที่ฮือฮามากในสื่อโซเชียลผมเองก็ติดตามมาจาก Facebook นะผมแล้วก็สื่อโซเชียล
อืม
เจ้าขุนพร้าวนี่เป็นเป็นลูกใครเหรอครับพี่
เป็นลูกของ สิงหาครับ
เป็นลูกเจ้า
สิงหาของมาริสาฟาร์มครับพ่อสิงหา
อืม
มาริสาฟาร์ม
แล้วแม่แม่น้องเขาเหรอครับพี่
แม่เป็นของแม่โชคลินนีฟาร์มเขาใหญ่ครับ
อ๋อแม่เขาอยู่เขาใหญ่ใช่ไหมครับผม
อืม เขาใหญ่ครับแม่โชคของพี่ต่อลินนีฟาร์มเขาใหญ่
แล้วพี่ไปพี่ไก่ไปเจอเจ้าขุนพร้าวได้ไงครับพี่
ไปเจอตอนเด็กๆครับประมาณอยู่ห้าเดือนหกเดือนไปถูกชะตาไงก็ไม่รู้ ก็เลยไปขอแบ่งเขามา
คือ อ๋อคือเห็นแล้วถูกชะตาชอบเลยเหรอพี่
ใช่ ก็เลยไปขอแบ่งมาขอแบ่งพี่สมเกียรติมา
พี่สมเกียรตินี่อยู่ฟาฟาร์มไหนแล้วพี่
ศรีมหาสมบัติฟาร์มครับ
อืม
อืม
ขอขอแบ่งคือ บอกราคาได้ไหมพี่หรือว่า
ได้ครับ
แบ่งมา
เปิดเปิดมาไว้แบ่งมาห้าแสนครับ
อืมโห
อืม ครับ
ห้าแสนนี่มาอย่างนี้ก็ถือว่า
ตั้งแต่เล็กครับตั้งแต่ห้าหกเดือน
อ๋อคือพี่ไป คือเหมือนว่าไปจองไปจับไว้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับก็คือเหมือนว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเราไปเจอเราเหมือนถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วก็พอหย่านมแปดเดือนปุ๊บแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ที่นี่เหรอครับพี่
ยังครับก็ให้พี่สมเกียรติดูแลอยู่
อืม
เพิ่งเอาลงมานี่ได้ประมาณเดือนเดือนกับเดือนเนี้ครับ
อ๋อคือเพิ่งเอาลงมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ใช่ครับเพิ่งเอาลงมาสดร้อนเพราะว่าเอามาพักไว้อะไรเงี้ยเพราะ สิ้นปีจะขึ้นไปประกวด
แล้วมีพี่น้องเข้ามาดูเยอะไหมครับพี่
เยอะครับ
โอ้โหขนาดขนาดเพิ่งเอามาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเข้ามาดูเยอะครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวเราให้ชมเจ้าขุนพร้าวนะครับผม ลูกพ่อสิงหา
แม่โชค
กับแม่โชคนะครับผม
นินีฟาร์มเขาใหญ่
ตอนนี้น้องเขานี่อายุประมาณเท่าเท่าไหร่แล้วแล้วเหรอพี่
ประมาณสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนได้ครับเดือนยี่สิบเดือนได้ไหมยี่สิบเดือนนะ
อะไรนะ ทำไมนะ
ยี่สิบเดือนนะสิบเก้าเออ
ไอ้ หนึ่งตัวคุณพาร์ทเนี่ยเหรอ
เออ
ครับพี่
ยี่สิบเดือนอ่ะ
ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนนะครับผมเจ้าขุนพร้าวเดี๋ยวขออนุญาตชมหน่อยนะครับพี่ แข้งขาใหญ่มากครับผมแล้วส่วนสูงเขาอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะพี่
ตอนนี้ประมาณร้อยห้าสิบสองครับร้อยห้าสิบสามครับ
โอ้โห นี่นะครับผม พี่พี่ไก่สูงประมาณสูงประมาณเท่าไหร่แล้ว ร้อยแปดสิบได้ไหมพี่
เก็บร้อยแบบ
โอ้โหนี่นะครับผมดูพี่ไก่คือพี่ไก่เขาก็ตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ ดูเจ้าขุนพร้าวนะครับ เอออนาคตนี่คือ จะจะไว้เป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครับ
เปิดรับผสมใช่ไหมครับพี่
เปิดรับผสมครับ
ที่สระบุรีเราใช่ไหมครับผม
ใช่ครับสระบุรี
โอ้โห แล้วมีมีแผนที่จะเข้าสนามประกวดบ้างไหมครับพี่
สิ้นปีนี้
สิ้นปี
สิ้นปีนี้ใช่ไหมครับผม
ครับงานชาติครับ
โอ้โห
ออกออกทีสิ้นปีเลยอะ
พี่น้องได้ได้ชมตัวจริงแน่ครับผมเจ้าขุนพร้าว นี่นะผมหลายคนติดตามใน Facebook สื่อโซเชียล แนะนำให้ผมมาหานะผมโต้งไปหาเจ้าขุนพร้าวหน่อย นี่นะผม วันนี้ก็ขออนุญาตพี่เขาเข้ามาชมแล้วนะครับผม ดูลำตัวดูแข้งขานะครับคือขายาวมากขาใหญ่ด้วย อื้อหือ
อืม อืมเออ ไหน อืม
แล้วตอนที่เจ้าขุนพร้าวยังเด็กอยู่แล้ว พี่ไก่ไปเห็นใน ในการคือว่า พี่ไก่ไปเห็นเขาได้ไงครับผม
ก็วันนั้นขึ้น
ไปชอบเขาได้ไงครับ
ขึ้นไปเที่ยวครับที่อุดร
อ๋อ
กับน้องชาย
ครับผม
ไปซื้อตัวนู้นก่อน
ไปดูไปดูตรงนั้นก่อนไปดูหยกเพชรก่อน
ซื้อตัวนู้น
อ๋อครับผมเดี๋ยวเราจะให้พี่ไก่พาเดินชมแล้วพอไปดูหยกเพชรแล้วไปเจอเหรอพี่
อืม
แล้วจะไปเจอตัวนี้
ไปเจอเจอตัวนี้
อ๋อ
อืม
นะซื้อตัวนู้นไปแล้วสองแสนสาม
อืมถ่ายเท้าก็ได้ อืม
อ๋อคือพี่ไปดูตัวนู้นใช่ไหมครับพี่
ครับผมมาเจอไอ้หยกเพชรก่อน
อืมครับ
มาซื้อหยกเพชรปุ๊บเจอแล้วเจอตัวนี้ต่อ ก็เลย
ก็เลย
ก็เลยกลับมาปรึกษากันที่บ้าน แล้วก็ขึ้นซื้ออีกที
ก็เลยกลับไปหาอีกที
ครับ
นี่นะผมหล่อมากนะผมเจ้าขุนพร้าวนี่หล่อจริงๆนะผมเขานี่เปิด นี่นะผม คือตอนตอนเด็กตอนเด็กนี้พี่ <coughs> คือถ้าเกิดใช้ภาษาชาวบ้านนะพี่หมายความว่าตาถึงพี่ไปเห็นได้ไงวะพี่ว่าแบบว่า ตัวเนี้ยมันจะต้องโตมันจะต้องหล่ออย่างเงี้ยพี่
ก็เราก็ไม่รู้ว่าตัวลอยแต่เห็นแม่แม่เขาเนี่ยเขาแบบ กว้างอย่างนี้นะ
ครับพี่
ครับแล้วตัวเขาก็เขาแบบก็คือผิด ไม่เหมือนกับควายควายรุ่นเดียวกันน่ะ
อืมคือเขามีจุดเด่นของเขาเลยตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่ฮะ ก็ชอบ
ชอบก็เลย จัดมาเลยนะครับผม
ซื้อนะ ครับ
โอ้โห นี่นะครับ ครับพี่ไก่เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ไก่พาชมแต่ละตัวในในฟาร์มหน่อยนะครับผม
ได้ครับ
เจ้าขุนพร้าว